ท่านผู้ชมครับสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามพามาสัมผัสที่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายครับขณะนี้เองเรามาอยู่ที่อาคารของพระอาจารย์พบโชคนะครับที่ถือว่ามีความสำคัญยิ่งหลักการในการบริหารจัดการด้านของทุนมนุษย์หรือวิธีการจัดการกระบวนการต่างๆจำได้ไหมครับที่อาจารย์โบชิตเคยพูดเสมอว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องเอาเรื่องของ Happy Workplace เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยวันนี้ทั้งวันนะครับพวกเราได้มีโอกาสมาสัมผัสโดยการนำของกระบวนการทางความคิดว่าเรื่องของ Happy Soul ครับหลักศาสนาทุกศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดีครับไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามครับแต่วันนี้ครับเราเอาหลักการทางศาสนาของศาสนาพุทธมาปฏิบัติในอยู่ใจกลางของคนต่างๆหลากหลายครับจะเห็นว่าในทุกสถานประกอบการเนี่ยเรามีกระบวนการสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนั่นคือกระบวนการการนำองค์การแห่งความสุขครับแล้วนี่คือส่วนหนึ่งนะครับบรรยากาศภายในข้างบนเนี่ยนะครับไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเราเนี่ยนะครับกำลังดำเนินการว่าเรื่องเอาหลักการทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายมโหฬารเลยครับเพราะว่าการที่เรายึดโยงหลักศาสนาเนี่ยนะจะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการสร้างความตระหนักหรือการรับรู้ของเยาวชนคนไทยหรือว่าประชาชนไทยจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องมีการยึดโยงในหลักศาสนาผมมีโอกาสไปหลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นที่เมียนมาไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศลาวนะครับหรือทริปนี้เรามีโอกาสไป2ที่คือลาวกับที่เมียนมาจะเห็นนะครับว่าทุกๆจุดเนี่ยนะครับแม้แต่ที่ เจดีย์ชเวดากองจำลองนะครับก็จะมีพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องหลากหลายครับไปดูนะครับด้านบนนั้นมีอะไรบ้างเชิญครับ ตอนนี้นะครับพวกเรายังอยู่ในบริเวณภายในนะครับคือ อาคารพบโชคนะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มพวกเราโดยเฉพาะคณะนักศึกษาสจวนโยบายรุ่นที่5ได้มีโอกาสมาปฏิบัตินะครับภายในยังคงอยู่ครับลงไปชมครับเชิญครับ ความสวยงามหลากหลายที่ทางพระอาจารย์พบโชคได้รังสรรค์ผลงานที่จะเกิดขึ้นกับสังคมประเทศไทยของเราโดยยึดโยงหลักศาสนาเนี่ยมีความสำคัญยิ่งนะครับด้านหลังทั้งหมดนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมและท่านพระอาจารย์นี่ก็อยู่กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการเทศนาให้กับทางคณะนักศึกษาศิษย์เก่าสจวรุ่นที่5ได้มีโอกาสได้รับรู้ถึง รสพระธรรมนะครับว่าหลักการทางศาสนานั้นทุกศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดีครับแล้ววันนี้ครับเป็นภารกิจต่างๆที่ทางคณะสจวรุ่น113แล้วก็สจวศิษย์เก่านโยบายรุ่นที่5ที่มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่แห่งนี้นะครับแล้วดูนะครับบรรยากาศในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าการที่เราไปที่เมียนมาไปที่สปป.ลาวแล้ววันนี้ครับเรายึดโยงหลักศาสนามาเกี่ยวข้องเอาละครับภาพรวมทั้งหมดเป็นยังไงแล้วติดตามชมครับ